แต่ตอนนี้ครับ เริ่มมีเม็ดฝนโปรยปลายลงมาครับ นี่ครับโอ้โคกรวดครับ ชูไป Engine Start ครับ รุ่นนี้จะทำการแข่งขันกันทั้งหมด 15 นาทีบวก 2 รอบสนาม ผู้ที่มีคะแนนนำณขณะนี้นะครับ คะแนนสะสมนำนั้น 137 คะแนนคือวิศรุตสารางาม ตามด้วยหมายเลข 981 ทศพลทรงหมู่ 116 คะแนน อันดับ 3 นั้นกิจประกรณ์รุ่งเรือง วิศรุตสารางามนั้นเป็น หมายเลข 23 นะครับ และหมายเลข 13 กิจประกรณ์รุ่งเรือง มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 101 คะแนนครับ อันดับที่ 4 หมายเลข 35 ณัฐพลปัญญาเครือมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 91 คะแนน และ นี่ครับออยออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับต้องจับตาดูให้ดีโอ้หลุดไปครับแม่โอ้โห หลุดไปครับตอนนี้ครับผู้นำณขณะนี้ ตกมาเป็นหมายเลข 13 ครับกิจประกรณ์รุ่งเรืองครับแม่แล้วมีคู่ไล่คือหมายเลข 10 รัฐพลกุลบางครับ นี่ฮะกล้องจับอยู่ที่เขาครับวันนี้มาดีเลยทีเดียวครับสำหรับหมายเลข 13 กิจประกรณ์รุ่งเรืองนะฮะและออกเป็นผู้นำด้วยนะครับแม่ทีมวังน้อยนะครับหมายเลข 10 รัฐพลกุลบางนั้นก็ไม่ยอมครับเดี๋ยวต้องดูครับคู่ต่อกลอนคู่นี้จะมันขนาดไหนครับติดตามกันให้ดีๆครับนี่ครับรายการ FMSCT Thailand Supercross ครับเริ่มหัวขึ้นมาครับจากเกรด B นี่ต้องบอกว่า รุ่นนี้นี่น้องๆเกรด A เลยครับ หมายเลข 13 กิจประกรณ์รุ่งเรืองนั้นยังเป็นผู้นำแหม เมื่อกี้สักครู่นะครับแหมเกิดเหตุหลุดไป 2 คันด้วยกันครับและตอนนี้น่าจะกลับเข้ามาสู่ใน การแข่งขันเหมือนเดิมครับนี่ฮะหมายเลข 23 ครับ วิศรุตสารางามครับจาก Yamaha K45 Maxima Rock Shop ครับ แหมตอนนี้ถึงกันแล้วครับแหมนี้ก็ไม่ไกลครับตอนนี้ครับหมายเลข 13 นั้นจะประคองตำแหน่งตรงนี้ได้หรือเปล่าครับสำหรับกิจประกรณ์รุ่งเรืองตำแหน่งที่ 2 และที่ 3 ตำแหน่งที่ 3 มาแล้วครับหมายเลข 35ณัฐพลปัญญาเครือจากคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับมาเป็นอันดับ 3 ครับณขณะนี้ครับหมายเลข 35แหม ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตำแหน่งที่ 4 นั้นยังเป็นของหมายเลข 23 ครับวิศรุตสารางามแต่วิศรุตสารางามนั้นต้องการตำแหน่งที่จะเรียกคืนครับ มาแล้วครับ แน่นอนครับวิศรุตสารางามนั้นโอ้โห ต้องบอกว่าสังกัดทีมยามาฮ่าเคซิมาแม็กซิมารักสอบซีดีอาสมุนไพรพรหมรังสีสมบัติทัวร์ครับแม่ อันดับที่1นะตอนนี้ครับ นำนั้นก็มีอันดับที่2ที่3นั้นกำลังไล่ติดขึ้นมาครับอยู่ที่ว่าหมายเลข13กิจประกรณ์รุ่งเรืองนั้นจะประคองในเรื่องของตำแหน่งได้หรือเปล่าครับ แม่ความร้อนแรงตอนนี้ต้องจับตาดูหมายเลข23ครับมาแล้วครับวิศรุตสารงามต้องการที่จะขึ้น2ตำแหน่งครับนี่ฮะดูครับ แม่ไล่ขึ้นมาแล้วครับวิศรุตสารางามนั้นใส่สวมชุดนะครับออกโทนสีขาวนะครับจับตาดูให้ดีครับแม่ตอนนี้ขึ้นมาได้1ตำแหน่งแล้วครับ ขึ้นหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือมาแล้วครับ แม่เป้าหมายต่อไปของหมายเลข23วิศรุตสารางามนั้นคือหมายเลข10ครับรัตพลกุลบางครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมขึ้นมาแล้วครับแม่พริบตาเดียวเลยจริงๆครับวิศรุตสารางามนั้นขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่2แล้วครับตำแหน่งที่1หมายเลข13กิจประกรณ์รุ่งเรืองนั้นต้องหนีครับนี่ฮะต้องบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วครับวิศรุตสารางามนั่นมาแล้วครับแม่ เอาละครับเกมความมันนั้นเริ่มจะระอุขึ้นมาอีกแล้วเมื่อหมายเลข23เป็นผู้ตาม ผู้นำอย่างหมายเลข13กิจประกรณ์รุ่งเรืองจากยามาฮ่าเฮียจอมอเตอร์ครอสนั้นจะต้องทำยังไงครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าน้ำอดน้ำทนของกิจประกรณ์รุ่งเรืองนะครับวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะประคองตำแหน่งตรงนี้ได้หรือเปล่า ตำแหน่งที่2นั้นพยายามที่จะไล่ขึ้นไปครับนี่ฮะ2 3และตามด้วยหมายเลข10จากวังน้อยครับ แม่1 2 3นี้ ต้องติดตามเชียร์นะครับ แม่ต้องเสียดายนะครับเสียโอกาสไปสำหรับหมายเลข981ทศพลทรงหมู่ครับที่ออกสตาร์ทไปแล้วหลุดลายออกไปครับ ผู้นำณขณะนี้เป็นของกิจประกรณ์รุ่งเรืองยามาฮ่า DID พิโรลี่น้ำมันเครื่องอีเดพิสึเอสพีจอมอเตอร์ครอสนายกเอสุราธานีน้ำดื่มอักษรไทยแหนมใบมะยมอำนาจเจริญช่างแก้วนี่ร้อนแรงมาเลยทีเดียวครับ เอาละครับตอนนี้ช่วงจังหวะตำแหน่งระหว่างที่1และที่2นั้นก็พยายามที่จะขยับเข้าไปครับหมายเลข23วิศรุตสารางามนั้นก็พยายามที่จะ speed คันเร่งในช่วงกลางเกมครับเพื่อที่จะไล่ให้ถึงหมายเลข13กิจประกรณ์รุ่งเรืองให้ได้ครับและตอนนี้ระยะนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงแต่ก็มีระยะที่เข้าใกล้กว่าเมื่อรอบที่ผ่านมาครับ เกมการแข่งขันในรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องๆของ รุ่นเกรด A เพราะว่านักแข่ง2คนด้วยกันครับที่จะต้องขึ้นไป ต่อกลอนในรุ่น MX 250A คือหมายเลข 13 กิจประกรณ์รุ่งเรืองและหมายเลข 23 วิศรุตสารางามครับ
ต้องบอกว่าในส่วนของหนูนาพาโชคนะครับกิจประกรณ์รุ่งเรืองนี่พัฒนาการของการขับขี่นะครับตอนนี้พัฒนาขึ้นมาดีมากนะครับในขณะที่วิศรุตสารงามนะครับจากสมุนไพรพรมรังสี K45 แม็กซิมาสมบัติทัวร์เนี่ยนะฮะจากความเข้มคมเข้มตรงนี้มาเจอประสบการณ์ที่สะสมของเจ้าเบลนะครับกิจประกรณ์รุ่งเรืองนะครับค่อนข้างที่จะมาดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในการขับขี่นี่ลีลานะครับค่อนข้างเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่ขับขี่แน่นขึ้นนะครับขับขี่แน่นขึ้นด้วยและในการขับขี่ของเบลนะฮะจากประสบการณ์ที่ไปลงทำการแข่งขันร่วมกับ MX2A นะฮะทำให้การสะสมประสบการณ์ของเบลนี่ค่อนข้างดีนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อก่อนนี้นะฮะกับวิศรุตสารงามเนี่ยสู้กันยังลำบากเลยแต่ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาในหัวแถวแล้วก็มีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีนะครับมีน้ำอดน้ำทนที่ดีเลยทีเดียวสำหรับ เบลกิจประกรณ์รุ่งเรืองเราต้องมาดูนะครับว่าวิศรุตสารงามนะฮะจาก Yamaha K45 Maxima สมุนไพรพรมรังสีสมบัติทัวร์นะครับจะสามารถที่จะ นำหัวแถวได้หรือเปล่านะครับจากศักดิ์ศรีตรงนี้ต้องบอกว่าต้องพยายามไล่ให้ได้นะครับเพราะว่าเบลนี่เดี๋ยวนี้พัฒนาการดีเหลือเกินนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆในการขับขี่ตรงนี้สำหรับเบลนะฮะ ขับขี่ได้ดีครับจากหนูนาพาโชคนะครับมาค่อนข้างดีครับ แต่ต้องดูนะฮะ ตราบใดที่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ การแข่งขันแบบนี้ลุ้นกันยาวๆนะครับ
เกมการแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไปครับผู้นำณขณะนี้ต้องบอกว่าวันนี้มาเลยดีทีเดียวครับสำหรับหมายเลข13กิจประกรณ์รุ่งเรืองอย่างที่บอกว่าผู้ตามณขณะนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับหมายเลข23วิศรุตสารางามนั้นก็พยายามที่จะไล่และตอนนี้ แม่ระยะนั้นก็เพิ่ม เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ครับแม่ วิศรุตสารางามนั้นก็เข้าใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วครับเวลาผ่านไปตอนนี้7นาทีแล้วครับ เราผ่านไปครึ่งทางครับซึ่งการแข่งขันของเรานั้นมีถึง15นาทีกับ2รอบสนามครับ
ต้องดูไปเรื่อยๆนะ
ซึ่ง
เราต้องดูไปเรื่อยๆว่าในขณะที่ขึ้นมาหัวแถวแล้วเนี่ยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยในภาพรวมที่เรามองการขับขี่ของเขาเนี่ยถือว่าพัฒนาการนี้ค่อนข้างดีขึ้นมาแต่ต้องบอกว่าวิศรุตสารงามนั้นมีความเหนียวแล้วก็มีความที่โดดเด่นอยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะในรุ่นจากรุ่นจูเนียร์ขึ้นมานะครับตอนนี้ติดเข้ามาแล้วนะครับติดเข้ามาแล้วไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับกิจประกรณ์รุ่งเรืองครับ
ครับ ครับ นี่ครับต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาครับเจ้าเบลหมายเลข13กิจประกรณ์รุ่งเรืองนั้นณขณะนี้กำลังรักษาตำแหน่งผู้นำอยู่ครับแต่ผู้ตามนั้นอย่างที่บอกครับ ไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับวิสรุตสาลางาม
ไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะว่าการขับขี่ของน้องเหนือนะฮะค่อนข้างที่จะเฉียบคมแล้วยิ่งเข้ามามีเหมือนโค้ชเกมอ่ะเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็มีการอบรมกันมีการสั่งสอนกันตลอดนะครับ trainer training ทั้งวิ่งทั้งขับทั้งขี่โอ้โหทุกรูปแบบเลยก็ผ่านยากแหละครับแต่ว่าโดยรวมตอนนี้อยู่ข้างหลังก็ยังถือว่ายังได้ไม้มือต่ออยู่นะสำหรับเบลกิจประกรณ์รุ่งเรืองแต่ว่าในการขับขี่นั้นก็ต้องใช้เวลาในการขับขี่จะดูว่ายืนระยะได้นานแค่ไหนนะฮะครึ่งทางเข้าไปแล้ว ขาดอยู่ประมาณ4วินาทีนะครับระยะห่างที่ทิ้งกันมานะครับ4วินี่ไล่กันนานนะ
ใช่ครับ
ในหนึ่งรอบนี่ทำได้ 0.25 0.30 0.50 กว่าจะครบ4วิมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ4วินาทีเนี่ย4วินี่ไม่ใช่เรื่องเล่นครับดูกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้สำหรับ วิศรุตสารงามก็พยายาม ถ้าภาษาของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็คือปั่นครับพยายามปั่นเข้ามาเรื่อยๆปั่นเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ปั่นเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะกวดนะฮะอันเดียวกันกวดกับปั่น
เอาแล้วครับเหลือแค่2วินาทีแล้วครับ
เห็นไหม แป๊บเดียวเลย
นี่ฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ระยะห่างนั้นแค่2วินาทีเท่านั้นครับ แม่ต้องบอกว่า เอาแล้วครับตอนนี้อยู่ในจอมอนิเตอร์เดียวกันแล้วครับหมายเลข13และ23ครับ
อยู่ในจอแล้วนะครับทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้อ้าวติดเข้ามาอีกครับ
นี่
เหลือ1วิแล้วติดเข้ามาแบบนี้จังหวะที่เข้าแบงค์
ใช่
เมื่อสักครู่นี้มีการ ชะงักไปหน่อยเดียวเองนะ1 วิเรียบร้อยเลยโอ้ขึ้นมาเลยครับ
เอาแล้วครับ แม่
แค่โค้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ2โค้งเท่านั้นเอง
ต้องบอกว่า
โค้งที่ 2โค้งแรกชะงักโค้ง2สะอึก ใช่ไหมชะงักแล้วสะอึกขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้เอาคืนครับ แม่ไม่ได้ครับน้องเหนือรีบปิดลายไว้ก่อนเลยครับ ปิดลายไว้ก่อนเรามาดูกันต่อครับจะเอาคืนได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าเบลกิจประกรณ์รุ่งเรืองครับไม่แน่นะครับเพราะว่าสำหรับวิศรุตสารงามก็อาจนั่นไงก่อวงในเข้ามาได้ก่อนแต่การโดดได้ไกลกว่า เอาละอ้าวมีเลือกนอกนะฮะเลือกลายในลายนอกกิจประกรณ์รุ่งเรือง โอ้โหดูเหมือนว่าจะลำบากครับฝนก็โปรยลงมาเรื่อยๆครับตอนนี้
แม่ตอนนี้ครับผู้นำก็ยังนำไม่ขาดผู้ตามก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นครับ
ต้องมาลุ้นกันนะครับเราชมเราเชียร์อยู่วันนี้นะครับโดยเฉพาะในเกมการแข่งขันครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดบริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดบริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับลานกีฬามูลนิธิรัชกิจประการมนตรี ถนอมแกลงแคนยอนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงขอบคุณลุงถนอมด้วยครับ
แม่เข้ามาสู่ในเกมการแข่งขันกันต่อไปครับนี่ครับผู้ที่มีความสามารถในการขับขี่ที่คงเส้นคงวาก็จะเป็นหมายเลข 23 วิสรุตสารงามครับแต่ผู้ที่พัฒนาฝีมือ ขึ้นมาเรื่อยๆนี้ต้องบอกว่าผิดหูผิดตากันเลยทีเดียวสำหรับหมายเลข 13 นะฮะพัฒนาฝีไม้ลายมือในการขับขี่น้ำอดน้ำทนนั้นต้องบอกว่ากิจประกรณ์รุ่งเรือง จากทีมเฮียจอมอเตอร์ครอสนะครับก็พัฒนาฝีไม้ลายมือและความอดทนขึ้นมาครับตอนนี้ตีคู่จอตูดอยู่กับหมายเลข 23 ครับ วิสรุตสารงามนั้นก็พยายามที่จะหนีครับเมื่อขึ้นนำมาแล้วครับแต่แม่ผู้ตามณขณะนี้ยังไม่ปล่อยครับยังกัดไม่ปล่อยครับสำหรับกิจประกรณ์รุ่งเรืองครับ
เอาวิสรุตสารงามเมื่อกี้โดดเกินนะครับโอ้โหกระแทกบั๊มลงอย่างแรงเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้เกิดอาการเสียหลักแต่อย่างใดนะมีอาการแบบว่าเซบ้างเล็กน้อยเอาละครับยัง มีความแข็งแรงอยู่สำหรับวิสรุตสารงามนะครับไม่เกิดอาการเสียจังหวะนะครับ ว่าระยะทิ้งห่างนี่ โอ้โหพอมาทางตรงนี้ค่อนข้างเร็วนะฮะวิสรุตสารงาม
แม่กลับกันครับตอนนี้ครับหลังจากที่นำเขา2 วิตอนนี้ก็ตามเขา2 วิเช่นกันครับ
ครับผมเอาละครับเรามาดูในขณะนี้ครับหมายเลข23ยังคงเป็นผู้นำสำหรับวิสรุตสารงามนะครับยามาฮ่า K45 Maxima Rock Shop CCR จัดวันสมุนไพรพรมรังสีสมบัติทัวร์
แม่ตอนนี้ต้องบอกว่าหล่อมาเลยครับสำหรับกิจประกรณ์รุ่งเรืองครับพยายามที่จะไล่ตำแหน่งคืนแต่ว่าณขณะนี้นะครับหมายเลข 23 วิสรุตสารางนั้นพยายามที่จะหนีครับ แล้วก็ แน่นอนครับตอนนี้ช่องว่างระยะห่างนั้นกลายเป็น4 วิแล้วครับ
ในภาพในจอของเราอาจจะไม่เห็นนะครับในขณะที่ด้านนอกของเราเนี่ยฝนโปรยลงมาตลอดนะครับต้องแบบนี้เขาเรียกฝนโปรย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฝนตกนะ
ครับ
ฝนโปรยตลอดเลยนะโปรยขึ้นมาแบบปกตินะฮะถ้าหากว่ามองว่าตรงนี้ขับขี่ลำบากไหมลำบากเพราะว่าพื้นดินเนี่ย ดินที่เนี่ยไม่เละก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ายังมีฝนโปรยเนี่ยเหมือนมีน้ำอยู่เป็นหน้าเค้กตลอดเวลาเลยนะครับการขับขี่ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับยากนะครับต้องมาดูว่าการขับขี่ของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่ต้องควบคุมพอสมควรนะครับในการขับขี่ในการ
ครับ ครับ
control รถการเดินคันเร่งต่างๆนะครับเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
แม่
พูดแม่ ตกใจหมดแล้ว
คุณก็แหมผมก็ตกใจแทบเป็นลมคุณตกใจโค้งเนี่ย
น้อง
อืม
น้องอาส้มบอกว่าตกใจหมดเลยเสียงลุงตู่ดังไม่เราก็ตกใจนะ
อืม ฮะ
ผมกำลังพูดถึงการ control รถการควบคุมรถฝนโปรยลงมาเนี่ยมันมีโอกาส
ใช่ ใช่
ถึงจะไม่เละแต่ว่ามันขี่ยาก
ฮะ น่า
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกัน
เนี่ยพูดอะไรก็เป็นไปได้ตามปากเลยนะคุณพรเทพ
นะเอาดูกันต่อไป มีลื่นตรงที่แฮนด์นี่แหละ
ครับ
ตรงแฮนด์กับถุงมือเนี่ยพอโดนน้ำฝนที่โปรยลงมาเนี่ยมันลื่น
อ่า
มันอาจจะมีอาการที่แบบเฮ้ยไม่กระชับ
ครับ
กับแฮนด์นะฮะก็คือความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนจะเอาไม้ไผ่เนี่ยมัดไว้นะ เอาไม้ไผ่มัดไว้มันจะได้ไม่ลื่นเอาตะเกียบ
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็เหลาไม้ไผ่ให้มันกลมๆเนี่ย ไม้ลูกชิ้นเฮ้ยไม้ไอติม ไม้อะไรก็ได้เก็บตามถนนน่ะเยอะแยะ
เนี่ยกล้องยังอยู่กับเขาครับผู้นำณขณะนี้ครับหมายเลข23รู้จักกันดีครับเจ้าเหนือครับวิสรุตสาลางาม
เอาละครับก็มีโดดไม่พ้นบ้างนะครับมีโดดบัมบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยต้องอย่าให้เกิด นะการเสียหลัก โดยเด็ดขาด นะฮะ ถ้าผ่านเข้ามาก็จะเหลือ2รอบสำหรับวิศรุตสารงามนะครับถ้าหากผ่านเนินฟินิชก็จะเหลืออีก2รอบสนามนะครับเอาละครับ2รอบแล้ว
แหมต้องบอกว่าณขณะนี้เองวิสรุตสลางามนั้นก็พยายามที่จะประคองเกมนะครับเพราะช่องว่างระยะห่างของตำแหน่งนั้นต้องบอกว่าขับขี่ได้สบายมากขึ้นครับ
ดู คุณ เมื่อกี้คุณนัทสังเกตไหมว่าหน้ามันปูมันก็มีเป็นบางที่นะ
ครับ
บางที่เป็นหน้าบางมันปูเนี่ยมันก็ลื่นนะเขาก็ขี่แบบสไลด์ขี่แบบออกสไลด์แนวสไลด์นิดๆแต่ก็เป็นการตั้งลำรถให้ตรงๆนะควบคุมพอสมควรเลยสำหรับวิศรุตสารงามแต่เมื่อกี้ก็เกือบจะเสียเหมือนกันนะ
อ่า อ่า ครับ แม่
น้องอส้มก็เกือบจะ
ผม
ตกใจเหมือนกัน
ก็เสียววาบขึ้นมาเลยครับแต่ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นการขี่คุมเกมแล้วครับช่องว่างระยะห่างนั้นก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องไล่กันนะครับเป็นการประคองในเรื่องของตำแหน่งของตัวเอง
ครับ เอาละครับสองรอบสุดท้ายคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับน้องเหนือก็ค่อนข้างเหนือชั้นอยู่ผสมชื่อเขาแหละ
นะ
เหนือ
นี่
เอาเติมให้อีกครั้งหนึ่งเหนือชั้น
เหนือชั้น
เหนือชั้นยังเหนือชั้นสำหรับเบลกิจประกรณ์อยู่
ครับ
เบลกิจประกรณ์นี่ก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าไปลงกับ A บ่อยๆไงพอลงบ่อยๆไปรุ่นลง
นี่
MX2A เนี่ยทำให้การพัฒนาการของเขาเนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็อีกไม่นานผมเชื่อว่าต้องมาแน่นอนสำหรับเบลกิจประกรณ์รุ่งเรือง
นี่
เอาใจช่วยครับ พูดเหมือนดาราเลยนะเอาใจช่วยครับ
ใช่ครับ แหม <laughs> เอาละครับกล้องมาอยู่ที่เขาครับตอนนี้ก็
เอาละครับ
เหลือเพียงไม่กี่อึดใจครับเราก็จะได้รู้กันแล้วครับว่าผู้ชนะเลิศประจำสนามนี้จะเป็นใคร นี่คือบรรยากาศที่ฝนโปรยปลายลงมาครับ
ครับผม
ถ้าเป็นทางใต้เนี่ยฝนโปรยปลายขนาดนี้ไม่เป็นไร
แต่ว่า ในทีวีนี่มองไม่เห็นนะ
ใช่ครับ
ในทีวีมองไม่เห็นแต่ณขณะนี้เนี่ยฝนโปรยนะฮะฝนโปรย
เอาละครับ
เอาครับตรงหมากลุกจะมาแล้วนะครับยกขึ้นรอยแล้วสำหรับวิสรุตสารงาม เข้าเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเรียบร้อยและตำแหน่งที่สองหมายเลข13 กิจประกรณ์รุ่งเรืองเข้าเป็นตำแหน่งที่สองครับ
กิจประกรณ์รุ่งเรือง
ตำแหน่งที่สามก็ขยับ มาเรื่อยๆนะฮะสำหรับหมายเลข981หรือเปล่า ทศพลทรงหมู่นะฮะ มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นน้อง ปื้มนะครับก็เป็นอยู่ในตำแหน่งที่5นะครับก็เข้าไปตามตรงหมากลุกนะครับตำแหน่งที่3นี่ก็คือ981นะฮะ ทศพลทรงหมู่เข้าไปแล้วนะครับ ที่4หมายเลข10รัฐพลกุลบางและที่5นะครับณัฐพลปัญญาเครือเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและมาพบกับการแข่งขันอีกครู่เดียวครับ กลับมาที่สนามแข่งมูลนิธิ รัชกิจประการมนตรีถนอมแกลนแคนยอนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับกับการแข่งขัน MX2B นะครับที่ทำการแข่งขันไปนะครับ เราจะมาที่ในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับซึ่งรุ่นนี้เราต้องบอกว่าในเกมการแข่งขันตรงนี้ผมได้พูดถึงนะฮะในส่วนของ น้องเบลไปแล้วกิจประกรณ์รุ่งเรืองนะครับว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชื่นชมในขณะที่กว่าจะผ่านเสือนะฮะคนที่แบบค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ก็ต้องมีความตั้งใจยิ่งขึ้นไปมากกว่านี้เป็นกำลังใจให้ฮะพูดเหมือนดารานิดนึงเพื่อให้กำลังใจเหมือนกับนักร้องเลย และตอนนี้นะครับ เราจะเห็นหน้าค่าตานะครับว่าตำแหน่งต่างๆที่ยืนตรงนี้นะครับรัฐพลกุลบางเองก็ก้าวขึ้นมาจาก MX2C นะฮะแล้วก็ในรุ่นมือใหม่เราเห็นมาว่ารัฐพลกุลบางนั้นก็ขับขี่นะครับมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะถ้ามีความตั้งใจนะครับส่วน ทศพลทรงหมู่เนี่ยต้องบอกว่ากับลุงตู่เนี่ยคุ้นเคยกันมานานมาก เราก็ยืนยันว่าเราจะเป็นบันไดที่แข็งเพื่อที่ให้คุณก้าวเดินต่อไปแต่ถ้าคุณก้าวไม่ได้ผ่านผมไม่ได้คุณก็ไม่เจ๋งจริงจริงไหมครับ และอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับน้องปลื้มตรงนี้เนี่ยนะฮะกว่าจะขึ้นมาก้าวมาหาพิทศต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าสอนนะฮะแต่ว่าเราพูดถึงความตั้งใจของชีวิตนักแข่งจริงๆเราเป็นนักแข่งด้วยกันมาเรารู้และเราก็ทราบถึงตรงนี้ครับเราจะมาที่พิธีมอบรางวัลนะครับโดยได้รับเกียรติจากคุณชวิตวัฒโนไทยวิทย์จากบริษัทอีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับสำหรับยางรถจักรยานยนต์ IRC ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญมอบให้กับตำแหน่งที่ 5สำหรับหมายเลข 35ณัฐพลปัญญาเครือ รถยามาฮ่าคาราบาวแดงสีน้องสิงห์สองฝั่งสีดำเฉียบพลโรงแรมมุกดาวิวช่างบอมฟาร์มวิริยะมุกดาฟาร์มอิเดมิสึชัยยันเอ็มเอแคมป์ทีมครับ และตำแหน่งที่ 4 นะครับเป็นของรัฐพลกุลบางครับใช้รถคาวาซากิจากวังน้อยมอเตอร์ครอสจากปราจีนบุรีครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 ครับ ยังคงแข็งเช่นเดิมนะครับสำหรับทศพลทรงหมู่ครับบีบอยระยอง TR ทีมสนามชนกรแลนด์จังหวัดระยองครับมีอิเดมิสึมอบให้ด้วยตรงนี้นะฮะ พร้อมกับในส่วนของรองชนะเลิศนะครับกิตปกรณ์รุ่งเรือง ยามาฮ่า DID พิลารี่น้ำมันเครื่องเดมิสึ SP จอมคอสนายกเอสุราน้ำดื่มอักษรไทยแหนมใบมะยมอำนาจเจริญแก้วอำนาจเจริญครับ และดาวรุ่งยังคงเป็นดาวรุ่งที่แข่งขันต่อไปสำหรับน้องเหนือวิสุทธ์สระงาม กับยามาฮ่า K45 Maxima Rock Shop CDR จัดวันสมุนไพร พรหมรังสีสมบัติทัวร์ครับ เดี๋ยวคุณชวิตครับ ขอเรียนเชิญตรงกลางเลยก็ได้ครับ นักแข่งทุกคนสูงหมด น้องออมส้มไปได้เลยนะคะ อุ้ยต้องยืนคู่ท่านนายกด้วย อิจฉาน้องออมส้มมากเลยพิตตี้ IRC นะฮะ ผมนึกว่านางเอกหนังที่ไหน มาเป็นพิตตี้ IRC นะ และนี่คือความสำเร็จของน้องๆในรุ่น B เพื่อที่ก้าวสู่มืออาชีพต่อไปปรบมือให้กำลังใจด้วยครับ ขอบพระคุณครับยินดีกับทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมการแข่งขันรุ่นต่อไปครับ ตอนนี้